ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอได้ดั่งใจปรารถนาทุกสิ่งอย่าง
ป้าเจอตัวป้าเองเลยค่ะ
เพื่อนลูกอ่ะเขาจะสอบตำรวจบนแล้วเขาก็ได้
ก็เป็นที่นับถือของชาวบ้านในละแวกนี้มากเลย
ในเรื่องของตัวเลขชาวบ้านการันตีครับต้องไปติดตามรับชมกันครับ
โครงการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์สารคดีนะคะ30พระพุทธรูปสำคัญ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะเพื่อเผยแพร่ประวัติความเป็นมาของพุทธรูปสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้เป็นที่รู้จัก เพื่อเสริมสร้างศรัทธา ต่อองค์พระพุทธรูปสำคัญให้กับประชาชนในพื้นที่และนอกพื้นที่ ให้ได้รู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะโดยเรามีกลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานักท่องเที่ยวด้วยทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะคะ องค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะซึ่งเราจะเชิญชวนมาร่วม โครงการและเป็นที่รู้จักเพื่อไปได้กราบไหว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเราก็มีจัดทำหนังสือนะคะพร้อมมี QR code ให้สแกนเพื่อรับชมสารคดี ผ่านทางโทรศัพท์มือถือและออกอากาศทางโทรทัศน์ท้องถิ่นนะคะ และก็ฝากเชิญทุกท่านติดตามชมกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสนุกเกอร์ยุคลธรอักษรพันธ์ครับ
ผมนัทธีรทัศน์สุเมธศิริกุลครับ
ผมแทนธีรวัฒน์หมอกชัยครับ
วันนี้นะครับพวกเราทั้ง3คนนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับ30พระพุทธรูปที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับผมและจะมีพระพุทธรูปองค์ใดบ้างและสถานที่ใดบ้างนะครับเดี๋ยวพวกเราจะได้รับชมกันครับ
มีทั้งหมด 4 ตอนนะครับ
ต้องติดตามกันให้ครบนะครับ ไปกันเลยนะ
ไป
ไปครับ และที่วัดแห่งแรกนี้นะครับที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะพาคุณผู้ชมนะครับไปนมัสการพระพุทธชัยมงคลนะครับนั่นก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
พระพุทธชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคล อำเภอพระนครศรีอยุธยา วัดใหญ่ชัยมงคล ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ด้านตะวันออก หรือบริเวณที่เรียกว่าฝั่งอโยธยา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ข้อมูลจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่า เดิมวัดแห่งนี้ชื่อ วัดเจ้าพญาไท หรือวัดแห่งนี้อาจชื่อวัดป่าแก้ว เนื่องจากพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพระจักรพรรดิพงศ์จาด ระบุว่าในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง เมื่อพุทธศักราช 1900 เจ้าแก้วเจ้าไทย สันนิษฐานว่าเป็นพระราชวงศ์หรือเป็นพระสงฆ์ออกอหิวาตกโรคตาย ให้ขุดขึ้นเผาเสียที่ปรงศพนั้น ให้สถาปนาพระเจดีย์และวิหารเป็นพระอาราม แล้วให้นามชื่อว่าวัดป่าแก้ว ภายในวัดประกอบด้วยอาคารที่สำคัญ เช่น เจดีย์ประธานทรงระฆังขนาดใหญ่ มีระเบียงคดล้อมรอบ ด้านตะวันออกเป็นพระอุโบสถ ด้านตะวันตกเป็นวิหาร หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยา วัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้าง ต่อมาพุทธศักราช 2478 กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนวัดใหญ่ชัยมงคล ให้เป็นโบราณสถานสำหรับชาติในชื่อวัดเจ้าพระยาไทย จนกระทั่งมีพระภิกษุ และแม่ชีกลุ่มหนึ่งมาใช้ที่นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรมจนกลับมาเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาอีกครั้ง โดยมีพระครูภาวนาพิริยคุณ เจ้าอาวาสวัดยม อำเภอบางบาน เป็นผู้เริ่มต้นของการฟื้นฟู เมื่อพุทธศักราช 2495 สำหรับพระพุทธชัยมงคล แต่เดิมสันนิษฐานว่าเป็นชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทรายที่พบในโบราณสถาน โดยมีส่วนพระเศียร พระเพลา และส่วนอื่นๆอีก รวมได้หินทราย4ชิ้น พระครูภาวนาพิริยคุณจึงได้นำมาประกอบและเสริมแต่งส่วนพระหัตถ์ พระกร เป็นองค์พระครบทั้งองค์ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย นามว่าพระพุทธชัยมงคล เป็นพระประธานภายในพระอุโบสถ
ค่ะ หลังจากที่เรากราบไหว้พระกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพระองค์มาก เดี๋ยวน้องๆจะแนะนำว่าเราจะมีอะไรต่อที่แนะนำย้ำเติมให้ทุกท่านอีกด้วยนะคะ ขอฝากผู้ชมทุกท่านติดตามชมต่อไปนะคะ มี4ตอนนะคะ ติดตามชมให้ได้ และเราได้รู้ว่าพุทธรูปที่เรายังไม่ค่อยเคยไป จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มอีก และล้วนแต่เป็นสิริมงคลมากๆทั้งนั้นเลยค่ะ เชิญติดตามต่อไปนะคะ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่พาพวกเราทั้ง3คนนะครับมากราบไหว้พระพุทธรูปที่สำคัญณวัดแห่งแรกนี้นะครับเราจะไปต่อกันที่วัดต่อไปนะครับเพื่อที่จะไปสักการะหลวงพ่อธรรมิกราชนะครับที่วัดธรรมิกราชครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดธรรมิกราชกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่ประดิษฐานนะครับขององค์พระเศียรของหลวงพ่อธรรมิกราชนะครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าองค์พระเศียรของหลวงพ่อธรรมิกราชองค์นี้นะฮะเป็นองค์จำลองนะครับส่วนองค์จริงนั้นได้ถูกเก็บรักษาเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปไหว้องค์พระเศียรจำลองของพระธรรมิกราชนะครับกันที่วัดแห่งนี้กันเลยดีกว่าครับ
หลวงพ่อธรรมิกราช วัดธรรมิกราช และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา เศียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่เรียกว่า เศียรพระธรรมิกราช หรือชื่อที่ประชาชนพื้นที่เรียกกันว่า หลวงพ่อแก่ พบที่วัดธรรมิกราช ซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญที่มีหลักฐานการใช้พื้นที่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น อีกทั้งยังเป็นวัดสำคัญที่อยู่ด้านตะวันออกของพระราชวังหลวง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ระบุว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อใด ส่วนหลักฐานจากพงศาวดารเหนือ มีการกล่าวถึงพระนามของกษัตริย์ที่เป็นนามเดียวกันกับชื่อวัด คือพระเจ้าธรรมิกราช พระราชโอรสของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง เป็นผู้สร้างวัดมุขราช หรือวัดธรรมิกราช ภายในวัดประกอบด้วยอาคารที่สำคัญ ได้แก่ เจดีย์ประธานทรงระฆังที่มีประติมากรรมรูปสิงห์ล้อมที่ฐาน วิหารหลวงขนาดใหญ่ และวิหารพระนอนเป็นต้น สำหรับเศียรพระธรรมิกราช เป็นเศียรพระพุทธรูปสำริดที่มีขนาดใหญ่ และมีความสำคัญมากที่สุดอีกองค์หนึ่งของอยุธยา เศียรมีความสูงเกือบ2 เมตร มีลักษณะกรอบพระพักตร์สี่เหลี่ยม พระโขนงเชื่อมต่อกันเป็นปีกกาและเป็นสันนูน พระเนตรเปิดกว้างเหลือบลงต่ำเล็กน้อย ไม่แสดงดวงพระเนตร พระนาสิกค่อนข้างใหญ่ พระโอษฐ์แบะกว้าง แนวเส้นพระโอษฐ์เกือบเป็นเส้นตรง ริมพระโอษฐ์หนา พระเศียรมีขมวดพระเกศาเป็นเม็ดเล็กอย่างมาก และทรงสูงแบบหนามขนุน มีอุศนีสะไม่สูงมาก ระหว่างพระนลาฏกับพระศก มีขอบที่เรียกว่าไรพระศกปรากฏอยู่ด้วย แต่เป็นแนวเล็กๆ นักวิชาการหลายท่านให้ความเห็นว่า เศียรพระธรรมิกราชนี้มีมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา ถึงสมัยอยุธยาตอนต้น กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 จัดให้อยู่ในกลุ่มศิลปะอยุธยาตอนต้น หรือนักวิชาการบางท่านเรียนว่าศิลปะแบบอู่ทอง ซึ่งเป็นรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะเขมรโบราณ นอกจากนี้อาจารย์นอณปากน้ำยังให้ความเห็นเกี่ยวกับเศียรพระธรรมิกราชไว้ด้วย ซึ่งเรียกเศียรพระดังกล่าวว่าหลวงพ่อแก่ เพราะพระพักตร์นั้นดูเคร่งเครียด สูงอายุ แสดงอำนาจและพลังอันเข้มแข็ง เป็นสมัยการนับถือพุทธศาสนาแบบมหายานร่วมสมัยกับอาณาจักรนครหลวงของเขมร จัดเป็นศิลปะช่วงก่อนสมัยอยุธยา หรือศิลปะแบบอู่ทอง หลังเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช 2310 พระยาโบราณราชธานิน สมุหเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่า สำรวจพบเศียรพระพุทธรูปองค์นี้ อยู่ภายในวิหารวัดธรรมิกราช เมื่อพุทธศักราช 2442 จึงนำไปเก็บรักษาที่อยุธยาพิพิธภัณฑ์ หรือปัจจุบันคือ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจันทร์เกษม ส่วนปัจจุบัน เศียรพระธรรมิกราชถูกเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา
เศียรพระที่พบที่วัดธรรมิกราชเนี่ยถ้าชาวพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่จะเรียกว่าเศียรพ่อแก่นะคะเพราะว่าท่านมีพุทธศิลป์ที่เราเรียกว่าแบบอู่ทองนะคะซึ่งอยู่ในช่วงศิลปะแบบอยุธยาต้น ทีนี้เนี่ยตอนที่ได้มาแน่นอนค่ะถ้าสังเกตดีๆนะคะเศียรพระพุทธรูปเนี่ยท่านไม่เต็มเศียร ท่านมีประมาณ1 ใน 3ของเศียรเท่านั้นเองยกตัวอย่างเช่นบริเวณพระปางซ้ายคือแก้มซ้ายของท่านรวมถึงด้านหลังเนี่ยจะไม่มีวัสดุนะคะเพราะว่ามันแตกมีการซ่อมขึ้นมานะคะแล้วก็อาจารย์ที่ทุกท่านรู้จักกันก็คืออาจารย์สิมพระฤาษีเนี่ยเป็นคนตรวจงานแล้วก็ทำให้เราเกิดความสวยงามของเศียรเนี่ยแล้วก็จัดแสดงมาจนถึงทุกวันนี้ก่อนที่จะนำมาเก็บนะคะก่อนที่จะกลับไปแสดงอีกครั้งในอาคารหลังหน้าหลังจากที่ตัวอาคารซ่อมเสร็จแล้วค่ะ
เราได้ทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมหลวงพ่อธรรมิกราชนะครับถึงได้ถูกเรียกว่าหลวงพ่อแก่มาอยุธยาครั้งไหนนะครับอย่าลืมแวะมาสักการะบูชาหลวงพ่อธรรมิกราชกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปสักการะบูชานะครับไหว้องค์พระพุทธรูปที่สำคัญกันที่วัดต่อไปเลยครับ และพระพุทธรูปที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลำดับต่อไปนะครับที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพบนั้นคือพระพุทธไสยญาติครับของวัดโลกยะสุทธารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับซึ่งจุดเด่นขององค์พระพุทธรูปองค์นี้นะครับเป็นพระปางไสยญาตินะครับที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดของเกาะอยุธยาครับส่วนจะใหญ่มากขนาดไหนนั้นเราไปพิสูจน์ด้วยตาของเราเองกันเลยครับ
พระพุทธไสยญาติ วัดโลกยสุทธาราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา วัดโลกยสุทธาราม ตั้งอยู่ภายในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา โดยอยู่ทางด้านตะวันตกของพระราชวังโบราณ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ภายในวัดประกอบด้วยอาคารที่สำคัญ ได้แก่ พระปรางประธาน โดยมีวิหารอยู่ด้านตะวันออก และอุโบสถอยู่ด้านตะวันตก ส่วนวิหารพระพุทธไสยาสน์ตั้งอยู่ทางตะวันตกสุดของวัด พระพุทธไสยาสน์องค์นี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา ก่อสร้างโดยก่ออิฐถือปูน ตั้งอยู่ภายในวิหาร ซึ่งปัจจุบันพังทลายเหลือเพียงส่วนฐาน ส่วนองค์พระได้รับการบูรณะโดยการฉาบปูนสมัยใหม่ พอกทับร่องรอยปูนปั้นเดิมไปแล้ว ซึ่งการบูรณะครั้งแรกเกิดขึ้นราวพุทธศักราช 2497 โดยกรมศิลปากรร่วมกับโรงงานสุรา ซึ่งเคยตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณพระราชวังหลัง ได้เข้ามาขุดแต่งและบูรณะโบราณสถาน ต่อมามีการบูรณะอีกครั้ง เมื่อพุทธศักราช 2532 โดยคุณหญิงระเบียบ ธำรงนาวาสวัสดิ์และครอบครัว เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่พลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรี พระพุทธไสยาสน์มีความยาว 42 เมตร สูง 8 เมตร มีพระพักตร์หันไปทางทิศเหนือ มีดอกบัวเกยซ้อนรองรับพระเศียรแทนพระเขนย ที่พระบาทซ้อนและนิ้วพระบาทยาวเท่ากัน สันนิษฐานว่าแต่เดิมเป็นพระพุทธรูปไม่ได้ทรงเครื่องประดับ แต่การบูรณะพุทธศักราช 2499 คงมีการแก้พระเศียรให้มีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปทรงเครื่องอย่างปัจจุบัน
ตามที่ได้เห็นนะครับว่าพระพุทธไสยาสน์นะครับมีลักษณะเป็นพระนอนที่มีขนาดใหญ่มากจริงๆนะครับแล้วก็มีความงดงามนะครับมีความโดดเด่นตรงที่มีดอกบัวนะครับเกยซ้อนนะครับรับพระเศียรนะฮะซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ และพระพุทธรูปที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลำดับต่อไปที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพบนั่นก็คือพระพุทธกษัตราธิราชแห่งวัดกษัตราธิราชวรวิหารนั่นเองนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพบกันเลยดีกว่านะครับ
พระพุทธกษัตราธิราช วัดกษัตราธิราชวรวิหาร อำเภอพระนครศรีอยุธยา วัดกษัตราธิราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ด้านตะวันตก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับพระราชวังหลัง วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพันจันทนุมาตร เจิม กล่าวถึงวัดนี้ว่า เป็นหนึ่งในจุดที่พม่าเอาปืนใหญ่มาตั้งสำหรับยิงใส่กรุงศรีอยุธยา จนเมื่อเสียกรุง วัดถูกทิ้งร้าง ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ กรมพระราชวังบวรสถานพิมุข หรือเจ้าฟ้าทองอินทร์ พระเจ้าหลานเธอในรัชกาลที่หนึ่ง ทรงพระศรัทธา บูรณปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้นใหม่ ให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษา เมื่อทรงทิวงคตแล้ว สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิศรานุรักษ์ ต้นราชสกุลอิสลางกูล ทรงเป็นพระเจ้าหลานเธอในรัชกาลที่หนึ่งอีกพระองค์หนึ่ง ก็ได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ต่อ วัดแห่งนี้จึงมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ต่อเนื่อง โดยเฉพาะตั้งแต่พุทธศักราช 2496 พระวิสุทธาจารย์เถร หรือหลวงปู่เทียม เป็นเจ้าอาวาสของวัดที่มีชื่อเสียงเลื่องลือถึงความเป็นพระเกจิผู้ทรงอภิญญา วัดกษัตราธิราชวรวิหาร ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนและกำหนดขอบเขตโบราณสถานแล้ว เมื่อพุทธศักราช 2541 ภายในวัดประกอบด้วยอาคารที่สำคัญได้แก่ พระปรางประธาน ถัดมาทางตะวันออก เป็นที่ตั้งของพระอุโบสถ ส่วนด้านตะวันออกสุด ปรากฏกลุ่มเจดีย์ย่อมุมและวิหารราย พระพุทธกษัตราธิราช เป็นพระประธานภายในพระอุโบสถ ขนาดองค์พระสูง 2.99 เมตร ฐานกว้าง 2.09 เมตร เขาพระพักตร์รูปเหลี่ยม ตัวองค์พระลงรักปิดทอง ประทับนั่งขัดสมาธิราบ ปางมารวิชัย ประทับอยู่บนฐานชุกชีที่มีประติมากรรมรูปครุฑยุดนาค และลายประดับรูปแบบอยุธยา จึงสันนิษฐานว่าพระพุทธรูปและฐานชุกชีมีอายุตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยพิจารณาจากรูปแบบทางศิลปะแล้ว สันนิษฐานว่าอาจเป็นการสร้างหรือซ่อมในสมัยอยุธยาตอนปลาย แล้วมีการซ่อมครั้งใหญ่อีกครั้งในสมัยรัตนโกสินทร์พร้อมกับตัววัด นอกจากนี้ภายในอุโบสถยังปรากฏหลักฐานอื่นที่น่าสนใจได้แก่ 1. เพดานไม้ลงรักปิดทอง สลักเป็นลายราชวัตร ดอกกลมและพุ่มข้าวบิน 2. พื้นปูหินอ่อนจากประเทศอิตาลีที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานแด่พระครูวิญญานุวัตรคุณ ทรงธรรมสิริโชติ อดีตเจ้าอาวาสเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
และที่ทุกท่านได้พบนั่นก็คือความงดงามครับขององค์พระพุทธรูปพระพุทธกษัตราธิราชแห่งวัดกษัตราธิราชวรวิหารนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับองค์พระพุทธรูปที่สำคัญวัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ และพระพุทธรูปองค์สำคัญลำดับต่อไปที่เราพาคุณผู้ชมมาสักการะบูชากันนั่นก็คือพระอินทร์แปลงนั่นเองครับแห่งวัดเสนาสนารามราชวรวิหารครับ เรามาค้นหาคำตอบกันดีกว่านะครับว่าทำไมพระพุทธรูปองค์สำคัญองค์นี้ถึงถูกเรียกว่าพระอินทร์แปลง ไปค้นหาคำตอบด้วยกันครับ
พระอินทร์แปลง วัดเสนาสนารามราชวรวิหาร อำเภอพระนครศรีอยุธยา วัดเสนาสนารามราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก แต่เดิมเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา นามว่าวัดเสือ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง พร้อมกับการสร้างพระราชวังจันทร์เกษม หรือวังหน้า ที่สมเด็จพระมหาธรรมราชา โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2120 ให้เป็นที่ประทับของอุปราชในสมัยนั้น คือสมเด็จพระนเรศวร เมื่อกรุงศรีอยุธยาสิ้นสุดลง วัดเสือกลายเป็นวัดร้าง จนกระทั่งสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชทรัพย์ 300 ช่างเศษ และโปรดเกล้าให้พระยาราชสงคราม ทัดหงสกุล เป็นประธานในการบูรณะวัดเสือ การดำเนินงานแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2406 พระราชทานนามใหม่ว่า วัดเสนาสนาราม เรียกสั้นๆว่า วัดเสนาท เป็นพระอารามหลวงฝ่ายธรรมยุติกนิกาย โปรดเกล้าให้อาราธนาพระครูพรหมเทพาจารย์ บุญรอดพรหมเทโว พร้อมทั้งลูกคณะจากวัดขุนยวน วัดพรหมนิวาสวรวิหาร อันเป็นวัดที่พระองค์เคยประทับเมื่อครั้งยังทรงผนวด มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเสนาสนาราม นับเป็นเจ้าอาวาสวัดองค์แรกของวัด ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้ขยายเขตวิสุงคามสีมาของวัดให้กว้างออกไป แล้วให้สร้างกุฏิเพิ่มขึ้นอีกหลายหลัง โดยกรมหมื่นพงศาดิศรมหิบ พระองค์เจ้าชัยยานุชิต เป็นผู้อำนวยการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถใหม่ และเสนาสนะต่างๆ วัดเสนาสนารามราชวรวิหาร ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำหรับชาติแล้ว เมื่อพุทธศักราช 2478 ภายในวัดประกอบด้วยอาคารที่สำคัญได้แก่ เจดีย์ประธานทรงระฆัง ถัดมาทางตะวันออก เป็นที่ตั้งของพระอุโบสถ ด้านตะวันตก เป็นที่ตั้งวิหารพระนอน และวิหารพระอินทร์แปลงตามลำดับ พระอินทร์แปลง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะล้านช้าง ประดิษฐานอยู่ในวิหารด้านตะวันตกของวัด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้อัญเชิญมาจากกรุงเวียงจันทร์ ประเทศลาว เพื่อให้เป็นพระประธานในพระอุโบสถ วัดมหาพฤฒารามวรวิหาร เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร แต่เนื่องจากการบูรณะที่ยาวนานไม่แล้วเสร็จ พระอินทร์แปลงจึงถูกอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดเสนาสนารามแทนจนถึงปัจจุบัน พระอินทร์แปลงนี้ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนชาวลาวนับถือ มีตำนานเล่าว่าการหล่อพระพุทธรูปองค์นี้ด้วยทองคำผสมสำริดครั้งแรกไม่ประสบผลสำเร็จ เนื่องจากทองคำไม่เต็มองค์ ต้องหล่อถึง 9 ครั้ง ในครั้งที่ 9 เชื่อว่าพระอินทร์แปลงกายลงมาในร่างชีปะขาว ช่วยหล่อองค์พระพุทธรูปจนแล้วเสร็จ ชีปะขาวก็หายไป จึงได้ถวายนามว่าพระอินทร์แปลง
เราก็ได้รับทราบกันแล้วนะครับว่าพระอินทร์แปลงนั้นมีที่มาจากพระอินทร์ได้แปลงกายเป็นชีปะขาว มาช่วยหล่อพระพุทธรูปองค์นี้จนสำเร็จนั่นเองครับช่างน่าเลื่อมใสและก็น่าอัศจรรย์ใจมากจริงๆเลยครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรามีเรื่องราว
และในเรื่องราวย่อมมีเรื่องเล่า
เรื่องเล่าและเรื่องราวผสมผสานกันจนเป็นตำนาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม
พบกับตอนต่อไปกับ 30 พระพุทธรูปสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ